สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่กระต่ายกินเนื้อค่ะเราก็จะมากางเต็นท์นะ นี่ค่ะเราก็ต้องผูกผ้าก่อนก่อนจัดกางเต็นท์นะคะ นี่พวกหนูนะคะ
อ่าข้าจับนี่ไว้มุมหนึ่งตองไปจับมุมนี้ไว้
เตรียม น้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งนี้นะคะ
ชื่อกระต่ายกินเนื้อนะคะ ไม่ไม่ใช่กระต่ายไม่ไม่ใช่มีมีกระต่ายที่นี่แล้วก็กินเนื้อได้นะคะ
นี่น้ำแข็งค่ะ ทุกคนมาดูน้ำแข็งค่ะนี่ค่ะ ไปกางเต็นท์ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรคะ
เรากำลังซ่อมนะ และกำลัง สร้างอยู่นะคะ ถ้าเราสร้างไม่ได้เราก็นอนไม่ได้นะคะ
เลยก่อน
ไหวไหม ไหวเปล่า ไหวเปล่าพ่อ น่าจะไม่ค่อยไหวนะคะ
อ้าวตอกตอกเข้าไป ตาคอย
เอ้ยจีมือ